เรียกเอฟให้หน่อย
อย่าพูดอย่างเงี้ยจะได้บอกเลยได้ สวย
มาทีละอันงั้น เอาอะไรเดียว
ฮะ
เอาเดียวอ่ะ
เดี๋ยวด้วย
ไอพี่ เราชนะมาทุกปีเราแบ่งให้เขาบ้าง
เดี๋ยวด้วย
ไม่เป็นไรปีนี้ก็2-0โอ๊ย ไหน ไม่สร้างความรักอะไรอีกอะ ชิวชิว เดี๋ยวน้องฟังด้วยชื่อพิเศษ อะไรอ่ะ
ของนุชชี่
ชี่มาด้วยเหรอ อ๋อตัวเล็กมองไม่เห็น
ทุกรูปที่จะถ่ายก่อนเนี่ยจะไม่รู้
เอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน
ซื้อเมื่อไหร่อ่ะ ซื้อเมื่อไหร่
สักพัก
ในของปลาย
ครับผมมันนึงครับ
ของมิน อันนี้ของมิน
แม่สวัสดีค่ะ
เอาไหมคู่เดียว
ทำไม
มินมันเปลี่ยนเคสเหรอ
ไม่เวลาทำไมไม่มีรูปเดียว
เราเป็นเราจะไปยืนคุยกับป้าย
วันนี้มืด นี่ของมิน มินอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้มาคนนี้เหรอ
คุณฮะ กลับมาเนี่ย พี่เก็บมาได้เหรอ
ไม่เดี่ยวไหมอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
พี่ Tama Tron เดี่ยวหน่อยค่ะ
มือไม่ว่างมือไม่ว่าง
ไหวไหมเรา ไม่สบายเหรอ
ใครอะ
ของใครคะ พี่เกดอันนี้
ทางนี้ทางนี้ทาง
อันนี้แป๊บนึงนะพี่
มากไหม
เดียวใช่ไหม ด่า เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
มือสั่น
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไม่แกล้ง
มันกด
อยากต้องฝากกัน
ใช่ไหม มันควรจะเปิดอะไร มันเป็นฟิลเตอร์ มันเป็นฟิลเตอร์ ใช่ เอ๊ะขอเดียว ไปค่ะ
จริงเหรอ ตายแล้ว ตาย
แล้ว พี่หนิงเข้าใจพี่เกดเหรอ
วัดแสง
ไม่ถ่ายเครื่องทำไม
อะไรอ่ะ
ตอนเช้าไม่มางอนแล้ว
ไม่อยู่บ้าน
ไปไหนอ่ะของมิ้น มียักษ์ไข่ไปอีก มีทำไปไหนเมื่อเช้า แฟนไปอีก
ถ่ายรูปกัน รูปกัน ไม้พี่ปัด พี่คู่ต้องใจเย็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป้มารับพี่ปัด
งานยังลูก วัด ออกมา
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้แล้ว นี่ของพี่ใช่ป่ะ
ทำลายของไง
เป่าจะเอาไว้นั่นออกไหม
พี่พัดมีของขวัญให้พี่พัดว่ะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เนี่ยเขาไม่เข้าใจวันนี้ต้องลงรูปพี่พัดด้วยนะ พี่พัดเธอสามคนแล้ว
เหลืองจังวะ
มาแล้ว เดี๋ยว กล้อง
เร็วเร็ว เดี๋ยวให้ดูรูปเดี๋ยวให้ดูรูป
ได้รูปไหมอ่ะสรุป
พิชชี่ถึงบ้านกี่โมง
อะไรอ่ะพี่ อะไรอ่ะ
แขวง
ไม่ใช่แล้ว
มืดอะ
แถวนี้แม่งไม่เซียนอ่ะ พี่ Tama Tron
ทำไม เขตดอนเมือง เอาไม่มากดไปแค่5 ลูก อุ้ยแบตจะหมด
กล้องใครเนี่ยกล้องใครเนี่ย กล้องมืดอ่ะ นี่
นั่งเลย
เกมจ๋าบอกว่าเกี่ยวกับกล้องเหรอ จ๋าบอกว่าเกี่ยวกับกล้องเหรอพี่เอมอะไรนะ โอเค
กลัวอะไร